ู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่มมานยาซึ่งเป็นการถ่ายทำวันสุดท้ายก่อนจะปิดกล้องอย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นการทำงานในกองถ่ายวันนี้จึงอาจจะดูเร่งรีบเป็นพิเศษ ต่อให้กองถ่ายจะเร่งรีบสักแค่ไหนแต่ก็ยังแพ้ความไวของแม่ตุกดวงตาอยู่ดีอะค่ะคุณผู้ชมมรรู้ต้ตออองีกนานาแค่ไหนแม่พร้อมอีกแล้วจ <c oughs> ีนยังไม่พร้อมเลยยูสิ <c oughs> เห็นไหม <c oughs> คุณผู้ชมค่ะ และเนื่องจากวันนี้เป็นการถ่ายทำละครคิวสุดท้ายก่อนปิดก,กล้องนักแสดงและผู้จัดจึงได้พร้อมอกพร้อมใจกันซื้ออาหารและขนมมาเข้ากองกั้นยกใหญ่ สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันปิดกล้องนะคะเราจะแบบปิดกล้องธรรมดาธรรมดาไม่ได้เราจะต้องมีอาหารมากมายค่ะ <Wow. S 1> วันนี้นะคะน้องเบล,ลค่ะก็สั่งเกี๊ยวปลามาเลี้ยงเพื่อนๆค่ะ <c oughs> แล้วก็มีไอติม <c oughs> กุ้งหินทอดก็มีบุญก็มีผลไม้ขา้าวเหนียวมะม่วงมายงชิดมายงชิดลอยแก้ว,วม,มีน้ำมะพพ้าวค่ะนี่คืออาหารว่างทั้งหมดของเรา hello แอะอาหารมากมายน้ำไม่ท่วนขนาดนี้ไม่ทราบ นี้คือการถ่ายละครคิวปิดกล้องหรือว่าคืองานเลี้ยงฉลองปิดกล้องกันแน่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมคะและเนื่องจากอาหารที่เยอะแยะมากมายในวันนี้จึงทำให้ทีมงานและนักแสดงนั้นอิ่มท้องและพร้อมแล้วที่จะทุ่มเทให้กับการแสดงอย่างเต็มที่ ช็อม,มองแม่แม่ทำไมลช็อไม,ม่สนตอนนี้จะกินได้ยังหย่อนกรบเปลาลูกชื่จังหวัดพี่พอเนี่ยของฉันละแอบยกเว้นแต่ลุยสที่ยังสามารถกินของเข้าฉชากต่อได้อีกแอบลุยคะไม่ทราบว่าไปหิวมาจากไหนหระคะคุณเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ คผู้ชมค่ะหลังจากที่ลุยส์นั้นออิ่มท้องจากขนมเข้าฉากและ <c oughs> ลุยส์ก็หันมาโฟกัสให้กับการถ่ายทำละครมากขึ้น okay. ออออเเคันนนนีีี้้้้ติรแแแแ่่่่่่หหลลลาาายๆววใสกกกก็ไปไไมามดา ได้หันมาโฟกัสการถ่ายละคงละครอะไรแต่โฟกัสอยู่ที่การเม้ามอยเรื่องติดกลอฟอยู่กับโป๊อเนี่ยนะแอะโทษนะคะเมื่อวันนี้เรานัดมากินข้าวเจอเพื่อนมากกว่ามาถ่ายละครน,นะคะลลย <c oughs> ผู้ชมคะหลังจากที่ได้พูดคุยกันจนอิ่มเอมละมันก็ถึงเวลาที่ได้เริ่มทำงานซักทีโดยฉากน,นี้เป็นการประทะกันของแมตตุกวาวและเบลา่าโดยมีโป๊บเป็นคนกลางในการห้ามทับซึ่งฉากอารมณ์แบบนี้ก็ทำให้โป๊บค่อนข้างจะกังวลใจในเรื่องอคติ้งใช่มใช่อแล้วถู<พ>อแล้วขอขอให้เหานี้นิ่ม ่แอบไม่ได้กังวลเรืเ่อง acting อะไรหกังวลอยู่อย่างเดียวว่าจะโดนบังกล้องอะค่ะคุณผู้ชม